เรียกได้ว่ากว่าจะได้เจอตัวจริงของกงยูนักแสดงชื่อดังของเกาหลี พระเอกดังจากซีรีส์เรื่อง Coffee Prince และ Goblin ที่นับว่ารอนานกันเป็นสิบปี ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยแล้ว พร้อมกับรอยยิ้มที่สดใส เพื่อมอบให้กับแฟนๆที่ไปรอต้อนรับค่ะ กงยูนักแสดงดังวัย สี่สิบห้า ปีที่ยังคงครองโสดและขึ้นแท่นเป็นพระเอกอันดับหนึ่งมายาวนานนับ สิบ ปี นับตั้งแต่โด่งดังเป็นพลุแตกจากซีรีส์เรื่อง Coffee Prince เมื่อปี สองพันเจ็ด รวมถึงซีรีส์เรื่อง Goblin ในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะ เจ้าตัวก็เดินทางถึงประเทศไทยแล้ว เพื่อร่วมงาน Lotus thirty Year Anniversary with กงยู in Bangkok ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ณ Impact Exhibition Hall ห้าถึงหก ค่ะ โดยผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมงาน สองพัน คน คือผู้ที่เป็น Top Spender ที่มียอดซื้อสูงสุดในโลตัส และผู้โชคดีจาก Lucky Draw ในกิจกรรมซื้ออะไรก็ได้เจอกงยู เรียกได้ว่างานนี้แฟนพันธุ์แท้ที่รอคอยการมาเมืองไทยของกงยู มาอย่างยาวนานก็พากันทุ่มไม่อั้น สะสมใบเสร็จกันเต็มกำลัง ซึ่งยอดซื้อของผู้ที่ได้อันดับหนึ่งและสองสูงถึงคนละ สิบ ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ ทันทีที่ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ กงยูก็ได้โบกมือให้กับแฟนๆทันที หลังจากที่ได้ยินเสียงกรี๊ดพร้อมกับถอดหน้ากากอนามัยออก หลังจากเดินมายังแฟนๆที่ยืนรอต้อนรับอยู่ริมถนน ซึ่งเดินทักทายตลอดแถว ก่อนจะขึ้นรถไปยังโรงแรมที่พักค่ะ งานนี้แฟนๆประทับใจ เพราะ service แฟนคลับจนหลายๆคน ชื่นชมความใจดีของกงยู ที่ต่างกับศิลปินบางราย ที่เดินตรงไปขึ้นรถทันที